รู้สึกแบบดีใจแล้วก็คลายเรื่องข้อสงสัย หนูติดตามอาจารย์แม่มา ที่ว่าตั้งแต่ที่ อาจารย์แม่ไปเนปาลรอบนั้นแล้วหนูก็ติดตามมาตลอดหนูในใจหนูก็อยากจะว่าแบบอยากจะไปหาที่ชลบุรีแบบเมื่อก่อนลูกสาวหนูเรียนอยู่ที่มบูอ่ะ
อ๋อ
แล้วหนูไปบ่อยเมื่อก่อนหนูไปหาลูกสาวบ่อยแต่ตอนนั้นยังไม่ได้ติดตามอาจารย์
ไม่รู้จัก
แต่ตอนนี้คือหนูยังคิดว่าอยากจะไปหาอาจารย์แม่โจ๊กที่เทวาลัยเลย
<laughs> นะเดี๋ยวถึงเวลาได้เจอกันวันนี้คุยกันทางนี้แล้วแล้วก็ปิติสุขมะแล้วก็มีความสุขมะโล่งขึ้นมะ
โล่งค่ะ
นะ
มีความสุขแล้วมีความปิติดีใจ
นะและการที่เราได้คุยกันเนี่ยที่อาจารย์แม่ที่ลูกได้เห็นอาจารย์แม่ในโซเชียลแล้วก็อาจารย์แม่ก็บอกว่าช่วยชี้แนะด้วยใจอะไรเงี้ยลูกรู้สึกยังไงว่าอาจารย์แม่มีความเป็นผู้ให้หรือว่ามีเมตตาหรือว่า เอารัดเอาเปรียบหรือว่าเรียกร้องอะไรไหมยังไง
ไม่มีการเรียกร้องแม่เป็นผู้ให้ หนูก็ว่าจากที่สัมผัสตอนเนี้ยที่ได้คุยกับอาจารย์แม่แล้วก็สัมผัสตอนเนี้ย ว่าแม่
อืม
แบบเป็นผู้สอนธรรมะสอนอะไรในหลายๆเรื่อง
ให้เข้าใจใช่ไหมไม่ใช่แบบว่าไม่ได้ให้หลงองค์แต่ว่าให้เข้าใจในการมีองค์มากกว่าและการบูชามากกว่าใช่ไหมลูก แล้วก็การที่ลูกเห็นว่า
ค่ะ
พระมารดาอาจารย์แม่รับพระมารดาเวลาที่มีพิธีอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นอะไรที่เรียกว่า หลงมะหลงองค์ไหม ไม่นะ
ไม่
แล้วเห็นแล้วสวยงามมะสวยงามมะ
สวย สวยค่ะ
<laughs> สวยไหมสวยนะ เออนะแล้วถึงเวลาลูกก็ต้องมาใส่สาหรีถวายนะ ใส่สาหรีถวายพระมารดาแล้วก็องค์ในของเรานะลูกนะ
ค่ะ
สาธุนะแล้วเจอกันนะลูกถึงเวลาได้เจอกันนะ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ